สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เป็นดราม่าต้อนรับวันทำงานวันแรกหลังหยุดสงกรานต์กันมายาวๆเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของกันสมายนักแสดงหนุ่มสุดเท่ที่เมื่อคืนเนี่ยได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story นะคะด่านักแสดงคนหนึ่งที่มาขอมีอะไรกับแฟนเก่าของตนทั้งๆที่ทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะเลิกกันได้แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ก่อนที่จะออกมาพ่นรัวๆว่าผ่านไปนานแค่ไหนสันดานก็ยังเหมือนเดิมแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสันดานเดิมที่ว่าคืออะไรเราก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน แฮชแท็ก กันสมายค่ะ กันสมายเป็นนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ Love Sis The Series นะคะ จากนั้นก็มีผลงานการแสดงต่างๆอีกมากมายค่ะ มีแฟนคลับเยอะด้วยด้วยความน่ารักของเจ้าตัวเวลายิ้มนั่นแหละ ปัจจุบันเนี่ยคุณกันเป็นนักแสดงอิสระนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าแนว street แล้วก็มีร้านสักเป็นของตัวเองด้วยนะ แล้วดราม่ามันเกิดอะไรขึ้น ดราม่าเนี่ยมันเริ่มจากกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ จู่ๆชาวเน็ตก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนั่นก็คือคุณกันสมายออกมาโพสต์ ไอ จี Story นะคะ บอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ไหวกับคนประเภทนี้แล้ว ดาราคนฟอหลักล้าน อดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่น แล้วเคยมาขอฟันแฟนเก่ากับผมที่เพิ่งเลิกกันได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ยังไม่บอกว่าใครรอเจ้าตัวมาขอโทษจะจบ ก่อนที่จะทำการโพสต์ภาพแคปแชทอีกสองแชทนะคะ เป็นแชทระหว่างดาราหนุ่มกับคุณกันค่ะ จริงๆเนี่ยตอนแรกอ่ะคุณกันแคปมาแค่บางส่วนนะ แต่ตอนหลังเขาลงแชทตัวเต็มนะคะ เราขออ่านตัวเต็มเลยละกัน แชทแรกค่ะ ดาราหนุ่มถามว่าคนนี้แฟนเองหรือเปล่า คุณกันบอกว่าเออเลิกกันแล้วทำไมวะ ดาราหนุ่มถามต่อว่าหลายตับหรือยัง เอ้ยคบกันนานปะ คุณกันบอกว่าสองปีเลิกกันเพราะมีหลายอย่าง เองถามทำไมก่อนดีกว่า ดาราหนุ่มบอกว่าเพื่อนชอบ แชทที่สองค่ะ คุณกันถามว่าเพื่อนเองนี่คนในวงการหรือเปล่า ดาราหนุ่มบอกว่าไม่ แล้วก็ถามต่อว่าถ้าข้าคุยเองจะโกรธข้าปะฮ่าฮ่าคุณกันตอบว่าสรุปคือเองชอบ ดาราหนุ่มตอบว่าเพื่อนเพื่อนฮ่าฮ่าคุณกันก็เลยตอบว่าก็คุยดิข้าเลิกคบเองแค่นั้นเองง่ายๆ อันนี้ก็คือแชท ไอ จี Story ที่คุณกันเอามาแปะไว้นะคะ แน่นอนว่าหลังจากที่คุณกันวางระเบิดไว้ชาวเน็ตว้าวุ่นแน่นอนค่ะ เมื่อคืนทั้งๆที่จะต้องเป็นคืนที่นอนหลับฝันดีตื่นมาเพื่อทำงานในวันรุ่งขึ้น ก็ตามหากันทั้งคืนค่ะว่าดาราหนุ่มคนที่ว่าคือใครก่อนที่หนุ่มกันเนี่ยจะค่อยๆเปิดคำใบ้ออกมาทีละนิดทีละนิดนะคะ โดยสรุปคำใบ้ก็คือเป็นดาราจากช่องน้อยสี ตัวคุณกันสมายไม่ได้ฟออยู่ อันฟอไปตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนตั้งแต่มีเรื่องที่ดาราหนุ่มทักมาขอมีอะไรกับแฟนเก่าคุณกัน แล้วก็มีคำใบ้เรื่องเป็นดาราที่คนฟอเป็นล้านเนาะ แต่จากคำใบ้อันน้อยนิดนี่เองค่ะ ชาวเน็ตไทยก็ไม่เสียศักดิ์ศรีสามารถไปหามาได้ว่าดาราหนุ่มคนนี้เป็นใคร โน้ตตรงนี้ว่า keyword ของเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งมันคือเรื่องที่ดาราหนุ่มขอมีอะไรกับแฟนเก่าคุณกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดไปเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ โดยแรกๆคำใบ้ในเน็ตค่ะว่าดารานี้คือใครมันคือภาพนี้ มันเป็นภาพฉากฉากหนึ่งจากละครเรื่องกงกรรมตอนที่ย้อยได้รับจดหมายว่าอาสีตายแล้ว สารภาพตามตรงว่าตอนแรกไม่เข้าใจเลยค่ะว่าเขาหมายถึงใคร แต่ว่าชาวเน็ตส่วนมากเหมือนจะเข้าใจนะ เราก็ต้องขอเบรกทุกคนไว้ก่อนตรงนี้เหมือนกันว่า นอกจากไอ้คำใบ้ที่เขาใบ้ๆมากับเรื่องที่คุณกันไม่ได้ออกมาปฏิเสธอะมันก็ไม่ได้มีหลักฐานอย่างอื่นว่าเป็นคนนี้นะ ต่อมาเนี่ยคุณกันได้มีการมาโพสต์เพิ่มใน X ของตัวเองนะคะว่าขอโอกาสให้เขาเขากำลังห่วงศักดิ์ศรีอยู่ คนที่ตามผมมาจะรู้ว่าผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แต่นี่เก็บไว้นานมากไม่ไหวแล้ว ถ้าเขาขอโทษผมต่อหน้าจะจบ ถ้าไม่ขอโทษก็ตามนั้น อย่ารู้กันเยอะสิ ยังไม่ได้เฉลยเลย ให้โอกาสเขาหน่อย และโพสต์สุดท้ายคือ คนที่จะดราม่าผมเชิญเลยครับ ถ้าเป็นตัวคุณโดนบ้างจะรู้สึกยังไง คือจากดราม่าที่เกิดขึ้นแนวความคิดเห็นกระแสต่างๆใน X เนี่ยมันค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันนะคะ ก็คือออกแนวชื่นชมคุณกันบอกว่าคุณกันเนี่ยมีความกล้าหาญมากเลย เก่งมากเลยที่กล้าออกมาพูดเรื่องแบบนี้ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นการประณามการกระทำของฝ่ายดาราหนุ่มนะคะ ที่แบบโคตรชายแท้โคตรๆเลยมองผู้หญิงเป็น sex object แย่มากอะไรแบบนั้น แต่ทีนี้มันก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณกันค่ะ คือเขามองว่าเรื่องนี้มันเกิด สาม ปีมาแล้วนะ การที่คุณกันเอาเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูก sexual harassment ขุดขึ้นมาใหม่อ่ะ อันนี้คุณกันทำเพื่ออะไรอ่ะ คนที่เสียหายจากเรื่องนี้มันใช่ดาราหนุ่มแน่เหรอ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องโดนขุดว่าตัวเองเป็นใคร หรือจะต้องถูกรื้อฟื้นความทรงจำที่ไม่ดีขึ้นมาเหรอ ซึ่งจริงๆ คนที่เห็นด้วยกับความเห็นอันนี้ก็มีไม่น้อยนะคะ ซึ่งคุณกันก็ได้มาตอบด้วยบอกว่าถ้าเป็นคุณโดนบ้างจะรู้สึกยังไง เรื่องนี้เกิดมานานแล้ว แล้วคุณจะไม่รู้สึกอะไรเหรอ คุณโฟกัสผิดจุดหรือเปล่า ฝ่ายชายเป็นคนเริ่ม บางครั้งที่ผมมาบอกตอนนี้เพราะผมอยากทำตอนนี้ เพราะคนอย่างนี้มันไม่ควรจะมีที่ยืนในสังคม ผมลูกผู้ชายครับ เจ้าของโพสต์ก็มาตอบกลับเหมือนกันนะคะว่าพี่บอกว่าพี่มีแชททุกอย่างตั้งนานแล้ว สิ่งที่พี่ทำได้ดีที่สุดคือ บอกให้ฝ่ายหญิงรับทราบนะเวลานั้นว่าคนที่จะเข้าหาเขาคือคนแบบไหน ให้ไอ้เจ้าของแชทไปขอโทษผู้หญิงไหมไม่ใช่มาขอโทษพี่วันนี้เรื่องจะจบ คนที่จะจบเรื่องคือผู้หญิงที่เสียหายไหมคะ พี่ว่าการที่พี่เอาแชทออกมามันดีกับใคร มันดีกับตัวพี่เองหรือเปล่า คุณกันก็ตอบไปว่า ทุกวันนี้ผมทำอะไรก็มีดราม่าตีกลับได้หมดที่ผมออกมาพูดออกมาแฉเพราะทุกวันนี้มันก็ยังเป็นคนแบบนั้นเหมือนเดิม แล้วผมต้องทำวิธีไหนหรอครับ ให้คนรับรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นคนแบบนี้ ถ้าผมโพสต์เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ คุณก็คงดราม่ากับผมอยู่ดี แต่ชาว X หลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ของคุณกันนะคะ คือเขาเป็นห่วงเรื่อง privacy ของผู้หญิง แล้วก็มองว่าการที่ผู้หญิงถูกขุดเรื่องเก่าๆ เรื่องแย่ๆที่เกี่ยวกับการโดน harassment ขึ้นมาแบบนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับจิตใจของฝ่ายหญิงหรือเปล่า และหลายคนก็มองว่าคนที่คุณกันควรจะเรียกร้องให้ดาราชายไปขอโทษอ่ะน่าจะเป็นผู้หญิงนะไม่น่าจะใช่ตัวคุณกัน การที่คุณกันรู้สึกว่าดาราชายคนนี้ควรจะมาขอโทษคุณกันนะอันนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความหึงหวงแฟนเก่าอะไรแบบนี้เหรอ นอกจากนี้ค่ะยังมีกลุ่มที่มองว่าจากแชทที่คุณกันคุยกับดาราหนุ่มน่ะเขาคุยกันด้วย feel นี้อยู่แล้วหรือเปล่า คือเขาอาจจะสนิทกันมากจนคุยแบบนี้เป็นปกติไหม คนนอกมองเข้าไปเนี่ยอาจจะดูว่ามันแรง แต่ว่าคนในเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาก็คุยแบบนี้กันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า แต่อีกทีมนึงก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าไม่คุณกันก็ทำถูกแล้วนี่ นี่มันคือการมองผู้หญิงเป็น sex object ชัดๆเลยนะ คนแบบนี้ควรถูกแฉควรถูกทำให้ไม่มีที่ยืนในสังคม อีกอย่างคนเรามันต้องรู้สึกยังไงหรอ ถ้าถูกเพื่อนของตัวเองถามว่ากับแฟนเก่าเนี่ยหลายตับหรือเปล่า มันคือความไม่มีมารยาทแบบสุดๆเลยป่ะ ต่อให้สนิทกันแค่ไหนก็ไม่ควรถามแบบนี้ไหม และการที่คุณกันออกมาแฉเนี่ยก็พอรู้ว่าดาราหนุ่มยังทำตัวเหมือนเดิมยังทำสันดานเหมือนเดิมไง และล่าสุดค่ะ คุณกันสมายได้มีการโพสต์ Ig เพิ่มนะคะ บอกว่าจริงๆ อยากจะเปิดเผยเรื่องราวมากกว่านี้ แต่ไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่สาม ไม่อยากให้ผู้คนเปิดเผยเรื่องของฝ่ายหญิง จริงๆ ตนได้มีการคุยเรื่องนี้กับฝ่ายหญิงมาก่อนแล้ว ฝ่ายหญิงเป็นคนทักมาเองด้วยซ้ำว่ามัน ดี เอ็ม ไปหา เอาเป็นว่าที่ออกมาพูดคืออยากให้สังคมรับรู้ว่าคนแบบนี้แย่ขนาดไหน และล่าสุดเหมือนกันค่ะ มันมีค่ายนักแสดงค่ายหนึ่งเขาออกมาชี้แจงนะคะ ว่าคนที่ชาวเน็ตเดากันอยู่ว่าเป็นดาราหนุ่มในเรื่องเนี่ยมันเป็นนักแสดงของค่ายเขา ซึ่งหลายคนใช้ข้อความในลักษณะที่ทำให้นักแสดงแล้วก็บริษัทได้รับความเสียหายนะคะ เรื่องนี้บริษัทรับทราบแล้วแล้วก็กำลังตรวจสอบอยู่ ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าว น่าจะหมายถึงการพูดถึงนักแสดงคนนี้ในทางเสียหายนะคะ ไม่งั้นบริษัทจะดำเนินตามกฎหมายไม่ว่าคุณจะมีการเปลี่ยนชื่อบัญชีทวิตแล้วก็ตามนะ และอันนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดของดราม่านี้ค่ะ แต่ว่าใดๆก็คือความดีงามหนึ่งของดราม่าเนี้ยคือชาว X อะไม่ได้มีการขุดข้อมูลของฝ่ายหญิงขึ้นมาพูดเลยนะ มีความพยายามปกป้องฝ่ายหญิงเยอะมาก ขอร้องกันตลอดว่าอย่าขุดข้อมูลของฝ่ายหญิงนะ เพราะจริงๆเรื่องนี้ฝ่ายหญิงเป็นเหยื่อด้วยซ้ำ คนที่ชาวเน็ตควรจะไปตามล่ากันอะคือไอดาราชายที่กระทำเรื่องนี้ต่างหาก ถึงแม้ว่าจะมีบางคนพยายามจะขอวาร์ปของฝ่ายหญิงก็ตามนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นข้อมูลของฝ่ายหญิงโผล่มาในแท็กนี้เลย อันนี้เป็นความขี้เสือกของชาว X ที่แบบน่ารักมาก แบบว่าตูอยากเสือกนะ แต่ตูก็จะรักษา privacy ของเหยื่อเช่นกันอะไรแบบเนี้ย โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นต้อนรับวันเปิดงานวันแรกนะคะ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้า ตั้งใจทำงานกันนะ บ๊ายบายค่ะ